ปูงวดนี้ใส่ซื้อว่าให้คนซาใส่สงกรานต์หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีเอฟซีอาจารย์น็อตตีสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตีพารวยสวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องทางแล้วก็ทางช่องทางเพจตำหนักผู้ใหญ่นอน็อตพาเที่ยวอน็อตตีแฟนเพจแล้วก็บ่าวทักด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ อาจารย์เข้ามาที่สำนักตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับเข้ามาที่สำนักเพื่อมาขอพรปู่วันนี้ได้ข่าวว่าลูกศิษย์นำดอกกุหลาบน้ำแดงมาถวายปู่จากอุบลบ่ โอ้โหก็สาธุบุญกับลูกศิษย์ด้วย ก็ ทำใจได้แล้วก็เลยได้เข้ามาสำนักครับทุกคนก็ที่ผ่านมาทุกคนทราบกันดี เลขเรามีแต่สุยกับเฉียด มีแต่สุยกับเสียดกระเฮ็ดให้อาจารย์นี่เครียดนอนบ่หลับอยู่นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนแล้ววันนี้จะมาขอพรปู่เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับจะเริ่มหาซื้อลอตเตอรี่ นะครับเนาะ มักคือเก่าพี่น้องก็อย่างที่บอกครับ เป็นเพียงแนวทางซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าออกอะไรฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน นะครับไม่มีใครไปบังคับให้ซื้อหรือตามถ้าจะเล่นแล้วมาด่าผมมาพูดนั่นพูดนี่ไม่ต้องตามครับไปคิดเอาเองดีกว่านะครับเพราะว่าที่ให้ไปมันก็เป็นแค่แนวทางเราไม่ซื้อก็ไม่เสียเงินนะครับหลายคอมเมนต์ก็มาเม้นว่าถ้าไม่ออกมาจะรับผิดชอบไงไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่าพี่เล่นเองนะครับถ้าพี่ไม่ซื้อมันก็ไม่เกิดไม่มีใครบังคับนะครับเนาะแล้วก็วันนี้จะมาขอพรปู่ ก็สิมา จำได้แล้วพี่น้องว่าเป็นหยังเด็กมันคือสุยแต่เสียดเฮ็ดแนวหนึ่งบ่คันแล้ว จำได้ยีหลีว่าศาลขั้นได้แต่งให้เรานะเดี๋ยวสิพากันทำความสะอาดศาลเราอีหยังไปตั้งพอได้ พอได้เป็นกิจจลักษณะตรงศาลเจ้าแม่ไทรทองเนาะเราก็ยัง ยังทำเราทำพื้นเสร็จแล้วแต่ว่าเราเรายังไม่ได้ แต่งศาลให้ปู่ให้ย่าดีๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดในปู่แล้วก็พร้อมกับจะมาขอพรปู่มาบ่นปู่ สิตั้งใจเอาอีกจักงวดกันนะพี่น้อง สู่มาคักแล้วเลขเรานะผมต้องพูดตรงๆเลยว่ามัน มันไม่เข้านะงวดเมื่อกี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลนะผมให้ แปดเจ็ด เม็ดเดียวนะมันออกเจ็ดเจ็ด มันมีพี่คนหนึ่งก็ไปเพิ่มแต้มก็เก้าเจ็ดแล้วก็ลดแต้มเจ็ดเจ็ดก็ถูกไปก็ยินดีกับพี่เขาด้วยผมไม่ถูกหรอกครับ เลขวิ่งเราก็ผมเลือกเอาตัวเด่นแปดไม่มานะครับมามาตัวรองก็คือเจ็ดนะครับก็ไม่เป็นไรก็เฉียดมาสี่งวดตั้งแต่สองมกราสองมกราให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่ง อ่าสิบเจ็ดมกราให้สองสี่ออกสองสามอ่างวดเจ็ดศูนย์นี่เข้าเลยทั้งเจ็ดศูนย์แต่ไปอยู่คู่หน้าอ่างวดเมื่อกี้ก็ให้แปดเจ็ดกับแปดสองเนาะมันออกเจ็ดเจ็ดก็ไปแต้มนึงนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจตอนแรกก็ไม่ได้มาทำคลิปก็คิดว่าเฮ้ยคงไม่มี เอฟ ซี มาตามเราแล้วแต่ว่าไปเห็นคอมเมนต์ในช่อง YouTube แล้วก็เพจต่างๆนะครับ เอฟ ซี ยังตามคอมเมนต์เป็นพันเมนต์บางคลิปก็ ห้าพัน เมนต์ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่ เป็น กำลังใจให้ผมเป็นพลังงานเป็นพลังบวกให้ผมในการขับเคลื่อนให้ได้สู้ต่อนะครับผมก็ท้อเหมือนกันผมก็เหนื่อยนะครับโดนด่าสารพัดคนไม่ชอบเขาก็จะด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้หลายคำด่าผมเนี่ยจะบอกก่อนว่าผมจะไม่โต้ตอบนะครับ แต่ผมจะบล็อกไปเลยใครที่พิมพ์อะไรไม่ดีมาผมขออนุญาตบล็อกออก นะครับผมจะไม่เสียเวลาไปคุยกับคนเหล่านี้เพราะว่าเขาไม่ชอบเราทำยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีผมก็จะไล่บล็อกออกให้หมดแต่ผมจะเก็บคน ที่ดีกับผมให้กำลังใจผม support ผมบางคนบอกว่าถูกไม่ถูกพี่ก็ขอเดินไปกับออน็อตนะครับก็อาจารย์ชอบที่อาจารย์เป็นตัวเองแล้วก็ชอบที่อาจารย์เวลา อ่าหวยไม่เข้าอาจารย์ก็บอกว่าไม่เข้าไม่ใช่ว่ามาแม่นหลังหวยออกไม่เคย เอาง่ายๆไม่เคยตอแหลอ่ะอ่าอาจารย์เป็นคนจริงแล้วก็เลขก็ให้ชุดเดียวก็ชุดเดียวตลอดจนวันสุดท้ายไม่ใช่ว่าให้ชุดหนึ่งแล้วเวลาหวยออกไปกรีดอีกชุดหนึ่งเหมือนหลายที่เขาทำกันแบบนี้ไม่มีนะครับโอ้บางคนผมเคยเห็นจุดธูปสองแท่งก็มีอืมเพราะสามก็มีหวยไม่เข้าปุ๊บไปกรีดรวยไหมจ๊ะ รวยไหมครับ มันก็สำหรับผมผมมองว่ามันหลอกลวงคนแบบนั้นสมควรโดนด่านะครับไอ้พวกแก้โพสแม่นหลังหวยออกเนี่ยอ่าผมไม่ชอบมากแต่ผมไม่เคยเป็นนะครับของเรานี่สุยไม่ซีงวดครับกะเข้าล่าสุดก็สี่สามกับสองหนึ่งก็โอ้กะหลายงวดแล้วแต่แต่สิมาตั้งใจขอปูไหมเพราะว่าผม ใจผมมันเฟลผมขออนุญาตอย่างหนึ่งอยากให้พี่ๆทุกคนที่ดูคลิปผมอยู่ เอฟ ซี ที่รักผม รับตากันนะครับรับตาแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ส่งจิตมาหาอาจารย์กันนะแล้วบอกถึงปู่ว่า ทุกคนเนี่ยยังศรัทธาในตัวปู่มากขอส่งพลังให้ปู่ให้งวดหนึ่งมีนาขอให้เรากลับมาสำเร็จ ขอทั้งสองตัวล่างทั้งสามตัวตรงกันนะ จังสิได้กลับมาทวงคืนศรัทธาเด้อปู่เด้อศรัทธาเฮามันเมื่อไปแล้วเฮาทวงคืนเด้อปู่บัดนี้อ่ะเดี๋ยวพี่น้องผมจะพาจุดธูปบอกกล่าวปู่ทุกคนพร้อมกันนะทำพร้อมกันขอธูปด้วยครับพี่ทัศน์ เฮ็ดพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮ็ดพร้อมกันเอา หามุมมาเด้อหมู่เจ้า เฮ็ดพร้อมกันเด้อ ลมแห้งหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเล่นขำๆนะครับ เผื่อใครได้ดูคลิปก็อย่าดราม่านะเวลาอาจารย์นี่ก็คือ มีมุมเอาจริงมีมุมเล่นนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเล่นตลอดบางคนก็บอกว่าทำไมชอบไปเต้นหน้าปู่ ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนนะครับเนาะปู่เรามักแต่แห่กองเงานะครับ เนาะ ก็ต้องโปรดใช้สติวิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะสิ่งที่ผมขอพรไปเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนตัวใครชอบก็อธิษฐานมาร่วมกันนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผลิตวานะเมตังสะเมตตาวทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิลิสิขะราตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคเนเคหวตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธวนาคาติทันตาสนิเกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยหันยัมมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง ปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์น็อตตีนายนาตพงศ์สุภพิษ ได้เขามาขอปูมาขอโชคขอลาภปูแล้วก็ขอเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในคลิปเป็นอธิษฐานจิตทรงพลังมาหอดปูแล้วเด้อขอให้ปูรับทราบรับรู้ว่า ถึงเลขเขาจะสุยมาสี่งวดคนก็ยังนับถือศรัทธาคือเก่าแต่ว่าศรัทธาตอนนี้ของเขามันได้หายไปบ่หูไปอยู่แห่งหนใดอยากให้ปูองค์ดำแสนลีจันทานาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์รวมทั้งองค์ญา ปูใหญ่ปูน้อยอาจารย์แมมปูนั้นตาพนังอุสาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แห่งนี้ทั้งยามณีจันทร์ปูเวศท่วงขึ้นศรัทธามาให้ลูกหลานในบ่เพราะนี่ปูรับรู้ได้ว่านี่เขาทรงพลังมาอยู่นี่ตอนนี้เขาเบิ่งคลิปอยู่เนี่ย นั่นแหละว่าคนก็ยังนับถือยังรอความหวังจากปูอยู่อย่าเฮ็ดให้เขาสิ้นหวังปูตอนเดือนธันวานี่เลขก็คือเข้ามาดีแล้วหนึ่งธันวากับสิบหกธันวาคือมาดีๆแล้วมันมีหยังขัดงานของมีไผมาล็อกมาหยังให้เลขมันหนีขอให้ปูน่ะเหยียบไว้ดึงขึ้นมาดึงศรัทธาขึ้นมาให้เลขมันมาเข้าจังๆเลยในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้เอาลางก้อนละเอาบนน้ำเอาสามตัวน้ำให้เจาะแตกเน้นๆเลยเด้อมันจังสีได้ท่วงขึ้นมาเด้อปูเด้อเพราะว่ามันก็สี่งวดแล้วเมื่อยแล้วเด้อปูลูกก็เมื่อยลูกก็เฮ็ดทุกอย่างทุ่มทุกสุดหัวใจแล้วนอนบ่หลับเครียดกินข้าวบ่ได้ปูเฮ็ดให้ลูกได้ห้องได้หัวปูอยากให้ลูกเฮ็ดหยังก็ว่ามาลูกก็สิแก้บนให้เอา แต่เขาปูสิเฮ็ดหยังเสนังล้ำฟ้อนอ้อมปูสิเฮ็ดหยังนี่ลูกก็สิจัดให้ให้ลากลำโพงมาแต่เฮียนบ่เทแป้งไว้หัวลากลำโพงมาปูมักแบบนี้บ่ลูกก็สิเฮ็ดให้ให้ปูเมตตาในเด้อ อย่าเอาซุยอย่าเอาเฉียดเด้อมันบ่ไหวแล้วงวดนี้ต้องมาเด้อปูเด้อเอาลางก่อนลูกขอลางก็คือลางก่อนเลย โดยหนึ่งมีหน้านี่ลูกจุอ่าเฮ็ดเลขมาแล้วแหละงวดนี้ลูกก็บ่คันมั่นใจปานใดลูกอยากให้ปูเนี่ย ย้ำให้ลูก แต่ว่างวดใดที่บ่มั่นใจนะปูมาเฮ็ดให้ได้ อ่ะหนึ่งมีหน้าของลูกจะมีอยู่เลขนี่ปูซื้อหยังก็ได้ให้มีหนึ่งซื้อหยังก็ได้ให้มีหนึ่ง มีหนึ่งหยังแน่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์สามตัวมีหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ เม็ดเดียวหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ขอให้ปูเมตตาให้มาในเลขที่ลูกท่องไปสี่คู่นี้เท่านั้นและเอาล่างก้อนเอาล่างเสร็จเอาสามตัวบนน้ำเนื้อทาสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปูองดำปูเวทองค์ยามณีจันท่า ให้ปูได้รับรู้รับทราบท่วงศรัทธาขึ้นมาคนสิได้ลังมา การแก้บนของลูกลูกขอบนนี้ บนลากลำโพงตั้งแต่หน้าบ้านเทแป้งใส่หัว อ่าป๋องหนึ่ง มือนั่นจักป๋องก็สามป๋องเอาสามป๋องอีกก็ได้แล้วก็เทเหมือนทุกคนนี่แหละก็แห่มามาถวายปูอยู่นี่ให้ปูเมตตานะให้ปูมาหัวขวน คือยังมือนั่นมาหัวขวนแล้วก็ยิงสิปูลูกก็สิแต่งสารให้ล่างทำความสะอาด อัญเชิญจัดขึ้นดีๆให้มันดูดีเป็นกิจจลักษณะก็นี่ แล้วก็อย่าให้ของให้ค่าอย่าให้ติดขัดเด้อเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่แล้วอีหลีเฮาบอกว่าสิเฮ็ดสารให้เห็นบ่อ้ายเฮาเฮ็ดบ่แล้วมันยังติดอยู่ก็เลขก็เฉียดได้เลขบ่ได้หลุดหนีไกลได้เลขก็แค่เฉียดก็คือคือยังเฮาแหละเฮ็ดไว้ปูบ่แล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดให้แล้วเลยเด้อปูจัดให้ลูกแน่เด้อ ท่วงสาธาคืนคนคือด่าค่ะแค่ปูบ่เหลือตนบ่ให้ลูกได้เว้าเนี่ยไผด่ากูนี่ให้ลูกได้เว้าคำนี้เนี่ยคือยังงวดเก้าหนึ่งน่ะเฮ็ดไหนแน่เด้อปูเด้อ ให้จ๋อแต่พร้อมเด้อปูเด้อให้สำเร็จเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องสาธุสาธุเอ้าบักถูกไหมแน่อันนี้ สาธุเด้อปูเอาพี่น้องกะ
ผู้รับรู้แล้วล่มมาก
ฮะล่มบักแห้งเลยรับรู้แล้วนี่คือผมผมขอเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นเนี่ยผมขอด้วยความตั้งใจมือเนี่ย ขอด้วยพลังที่อยู่ในจิตสุดท้ายของผมที่ทรงหอดปู เนี่ยทรงหอดแล้วแล้วแล้วรับรู้รับทราบแล้วก็จิตทุกคนที่ซื้อมาในในคลิปเฮาเนี่ย ขอให้พลังทุกท่านเนี่ยส่งถึงปู่บอกปู่ช่วยกันหน่อยครับทุกคนว่ายังรักและศรัทธาเขาก็ยังศรัทธาเขายังรอความหวังลูกสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ปู่เอ้ยสิไปหาซื้อนี่แหละ ถามว่ามักหยังติ มักทุกโตละสี่คู่นี่โตหนึ่งที่ ลูกย่านก็คือหนึ่งศูนย์ที่อยู่สุดท้ายนะย่านย่านถึงเลขมันจะ บ่สวยแต่ว่า เป็นตามา แล้วหนึ่งหานี่หลายคนว่ามันคือที่ออกดูแท้มันเคยออกทหารหนึ่งพี่น้องหนึ่งหาคันได้ออกหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหาหนึ่งศูนย์สี่คู่งวดนี่สวยมากเลยตัวใดก็ได้ ลูกสิแบ่งทอๆกันคันที่เอาหลายบ่ เอาหลายก็ที่หนึ่งหากับหนึ่งเจ็ด อ่าแล้วก็ที่หนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ด แต่ว่าเอาหลายก็มูก็ที่อืมเอาหลายก็มูขอเป็นสิบเจ็ดซะเสียเอาหลายก็มูนะ เนาะพี่น้องก็ลองเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยเด้อ ให้ปูได้รับรู้รับทราบเมื่อยละปู ท่วงศรัทธาขึ้นมันเสียไปน้ำมา นำมาแนวใดของข้าก็ให้ออกไปลูกเว้าด้วยความหนักแน่นด้วยพลังที่ลูกมี พลังนี่คือสุดๆแล้ว ตอนนี้ ปู่สัมผัสหูอยู่แต่ต้องละหูสึกเลยขนหัวลุกหูสึกทุกอย่างมา ให้สำเร็จให้ออกล่างแล้วก็ให้ได้เต้นได้กระโดดเนี่ย เนาะปู่เนาะ ขอให้ทุกคนที่ยังรักและศรัทธายังดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันโปรดระวังมิจฉาชีพ นะครับเนาะยังเปิดทุกวันนะครับมากราบมาไหว้ได้ให้ทุกคนบนปู่เลยอยากถูกเยอะๆอยากได้เงินแสนจะเอาอะไรมาถวายปู่บอกเลยครับตอนนี้บอกบอกมาเราสิจัดให้ครับทุกอย่าง มันก็ต้องมีการบนหลักการนี่เดี๋ยวผมสิไปปล่อยปลาไหลอีกจำได้ว่างวดที่สามมาปล่อยไปปลาไหลได้เพิ่มบารมีก่อนเดี๋ยวไปปล่อยปลาไหลเพิ่มบารมีก่อนพี่น้องเอ้ยให้เงินทองไหลน้อง ไหลมาเลยครับเด้อบัดนี้เอาขึ้นเนี่ยกับโอ้ยสี่งวดแล้วก็สุยเนาะก็เจ็บใจอยู่ บัดนี้มากก็สิ ให้คนซาใส่สงกรานต์ปูงวดนี้ใส่ซื้อว่าให้คนซาใส่สงกรานต์หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้คนซาใส่สงกรานต์และสงกรานต์เขาจะมีไหมไทยพร้อมเขาเป็นงานวันไหลอ่าขอเรียนเชิญทุกคนมาสรงน้ำปู่ได้คนจะได้มีเงินมาสรงน้ำปู่ปีนี้คนจะได้หลายมาสรงกันหลายๆได้พี่น้องมาให้กำลังใจใกล้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับที่อาจารย์น็อตตี้ โดนจอไม่หันอากาศบอไม้นั่นแหละใกล้ครบหนึ่งปีแล้วให้ปีนี้เป็นดีเนี่ยปู่เด้อให้เป็นปีเงินปีทองของลูกแน่หลักก็ของลูกศิษย์ทุกคน เอา พี่น้องช่างไหนก็ฝากไว้เด้อครับเด้อเป็นแนวทางใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเพราะผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ